ความเปลี่ยนแปลงที่มองเห็นเป็นรูปธรรมมากที่สุด หลังการสูญเสียสืบนาคเสถียร วีรบุรุษแห่งป่าไม้ไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อน คือการปลุกกระแสการอนุรักษ์ป่าไม้ให้เผยแพร่ขยายไปทั่วประเทศ จนนำมาสู่การให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ป่าไม้อย่างจริงจัง เป็นความคิดเห็นจากวีรยาโอชกุล หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
กระแสแรกๆนะคะหลังจากปีปีที่หนึ่งปีที่สองที่พี่สืบเสียชีวิตไปเนี่ยช่วงนั้นเป็นกระแสที่ดีมากทุกคนตื่นตัวให้ความสำคัญแล้วก็เห็นประโยชน์ของการอนุรักษ์แล้วก็เห็นคุณค่าที่พี่สืบได้ทุ่มเทชีวิตการทำงานเพื่อจะจะรักษาสิ่งที่มีค่าทุกคนเห็นคุณค่าแต่ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด ปีคิดว่ากระแสนี้มันก็จืดจางลงไปเรื่อยๆนะคะในในส่วนของภาครัฐนะคะเราจะต้องทำอย่างจริงจังเราต้องชัดเจนถึงเจตนารมณ์ที่เราจะทำอย่างเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนะคะเราก็จะต้องใช้กฎหมายมาดูแลป่าให้ได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใช่ว่าเป็นไปตามกระแสพอพวกนี้อยากได้อะไรเราก็ปล่อยไปข้อกฎหมายอาจจะผิดบ้างเป็นข้อยกเว้นบ้างเป็นไปตามนโยบายซึ่งทิศทางของนโยบายในแต่ละยุคและสมัยก็เป็นไปตามกระแสการเมืองด้วยนะคะแล้วถ้าเราเปลี่ยนไปตามนั้นตลอดเวลาเนี่ยจุดยืนในการอนุรักษ์ของเราแทบจะไม่มี
ส่วนวัชระชมพูศรีผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมและเผยแพร่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และโชคดีประโลกานนท์หัวหน้าโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติเขาแผงม้า เห็นตรงกันว่าผลงานการเก็บรวบรวมข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์ ที่สืบนาคเสถียรได้ทุ่มเทรวบรวมไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต เป็นมรดกชิ้นสำคัญที่สืบสร้างไว้ให้คนรุ่นหลังเนื่องจากเห็นว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติลงได้และสามารถกระตุ้นจิตสำนึกในการรักษาป่าให้กับทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนได้เป็นอย่างดี
มันกระตุ้นไอ้
ที่หน่วยสาธารณะ
ภาคของการอนุรักษ์นะ
ของการเคหะแห่งชาติ
เพราะในในในส่วนของของราชการเองนะฮะ
และไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโท
ข้าราชการเนี่ย
สาขาวนวัฒน์วิทยา
ก็ก็พอหลังจากเหตุการณ์พี่สืบตายเนี่ย
คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็จะมีการพูดถึงประวัติการทำงาน
ต่อมาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองได้รับทุนจาก British Council ไปเรียนปริญญาโท
ก็ผมเห็นว่ามีการมีการเข้ามาร่วมมือกันเยอะนะครับ ทั้งองค์กรเอกชนเอ็น จี โอต่างๆนะ มูลที่มูลที่สืบที่ที่ตั้งขึ้นมา
ที่มหา
ช่วงช่วงที่พี่สืบเสียเนี่ยถือว่าทำให้เกิดในเรื่องของเอ่อแนวทางของการอนุรักษ์กระแสของการอนุรักษ์เนี่ย คนสนใจมากยิ่งขึ้นการทำลายผมเชื่อยังมีทำลายแต่ว่าปรับปรับเปลี่ยนรูปแบบไป นะครับใช่ไหมอาจจะไม่ทำลายโดยตรงแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเป็นการทำลายทางอ้อมนะครับ คงไม่ได้มองเรื่องป่าไม้อย่างเดียวเรื่องที่ดินเรื่องทรัพยากร ทั้งหมดอ่ะ
แม้วีรบุรุษนักอนุรักษ์จะเสียชีวิตมากว่า สอง ทศวรรษแล้ว แต่ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าและการบุกรุกทรัพยากร เป็นปัญหาเรื้อรังและไม่เคยหมดไปจากสังคมไทย ยิ่งไปกว่านั้นรูปแบบการทำลายป่าและครอบครองทรัพยากรธรรมชาติ ยังเป็นวิธีการที่แยบยลขึ้นเรื่อยๆ
มีทั้งหมด กี่